รูปหล่อหมอชีวกโกมารภัจจ์รุ่นแรก เนื้อโลหะผสมปี 2559 หลวงปู่ไม อินทสิริ วัดป่าหนองช้างคาว จังหวัดอุดรธานี ก้นอุดมวรสาร และเม็ดยาจินดามณีวัตถุมงคล ปู่ชีวกโกมารภัจจ์รุ่นนี้พูดได้ว่าสวยที่สุดของประเทศไทย และมีมวลสารศักดิ์สิทธิ์จากพระเครื่อง และพระบูชาเก่า และทองคำแท้มากมายหลายยุคมาผสมเป็นมวลสาร หลวงปู่ไม้ อินทสิริ วัดป่าหนองช้างคาว จังหวัดอุดรธานี และเกจิอาจารย์ชื่อดังในยุคนั้นร่วมอธิษฐานจิตปลุกเสกอย่างเข้มขลัง พ่อปู่หมอชีวกโกมารภัจจ์พระเถระครูบาอาจารย์ที่อธิษฐานจิต 1. หลวงปู่ไม อินทสิริเมตตาอธิษฐานจิตเดี่ยวนานถึง3 ชั่วโมง 2. หลวงพ่ออินทวาย สันตุสดโก วัดป่านาคำน้อย อำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานี 3. พระเทพมงคลนายก หลวงพ่อสิงห์ อินทปัญโญ วัดโพธิสมพร จังหวัดอุดรธานี 4. พระครูอุดมชัยคณารักษ์ หลวงปู่ศรีสิริโรวัดป่าโนนทองงิน อำเภอกู่แก้ว จังหวัดอุดรธานี 5. พระครูโสพลสมณกิจ หลวงปู่บุญจันทร์ ดำ ศีลคุโนวัดป่ามณีศรีโคตมวงศ์ อำเภอกู่แก้ว จังหวัดอุดรธานี 6. พระครูเมตตานิติคุณ หลวงตาสมหมาย อุดปินทุตอมโน วัดป่าสันติกาวาส อำเภอไชยวาน จังหวัดอุดรธานี 7. พระครูสมาธิวิริยปัญญาภรณ์ หลวงปู่วิโรจน์ ชันทกโรวัดป่าภูวังงาม อำเภอไชยวาน จังหวัดอุดรธานี 8. พระครูสิทธิภากร หลวงพ่อ ดอนศาสตร์ทิโตภาโส วัดป่าดอนหายโศก อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี 9. หลวงพ่อจิตจำลองทนปาโลวัดป่าบ้านบ่อร้าง จังหวัดสกลนคร หลวงพ่อปู่ชีวกโกมารภัจจ์ผู้เป็นหมอประจำพระองค์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นสำคัญ และการรักษาจิต ฝึกสมาธิ รวมทั้งใช้คาถาไปพร้อมๆกันการนั่งสมาธิ การฝึกวิปัสสนากรรมฐาน มีส่วนสำคัญยิ่ง ที่จะช่วยให้อาการเจ็บไข้ได้ป่วยให้ได้เร็วยิ่งขึ้น มีความเชื่อเรื่องการอธิษฐานจิต และมีลิลิตคาถา มีอยู่ว่าอาจพาถังทิพมตานังโอสถังวิยสัพพทาคาถาบทนี้ เป็นคาถาที่เขียนไว้ในตำรายา คาถาบูชาบรมครูแพทย์หมอชีวกโกมารภัจจ์ตั้งนะโมสามจบอมนะโมชีวโกศิรสา อหังการุณิโก สัพพสัตตานังโอสถะ ทิพมันตัง ปภาโสสุริโย จันทังโกมารพัจโจ ปกเสสิบัณฑิต โตสีเมทโสโรคยา สมนาโหมิ คำอธิษฐานก่อนกินยา จุดธูปเทียนแล้ว อธิษฐานว่า ขออัญเชิญเดชะบารมีพระมหา อิทธิฤทธิ์บรมครูแพทย์ชีวก โกมารภัจจ์จงมาประทานยาทิพย์และประสิทธิ์ประสาทให้โรคหายทันใจ สวาหะนะอหาวโรคาพยาธิวินาศสันติ